นะฮะอาจจะล่าช้านิดหนึ่งนะครับแต่ท่านผู้ชม อันนี้ออกตัวแทน ความเริ่มขึ้นมาฮอนด้า แต่ฮอนด้าเริ่มขึ้นมาฮอนด้า 15เริ่มขึ้นมาแล้วในช่วงนั้นจากรีโมทนะครับแล้วก็จะมา modify เกี่ยวกับเรื่องไอ้เครื่องโรแท็กนี้เป็น BT นะฮะ คือเครื่องเหล่านี้เมื่อก่อนนี้ก็ยังเป็นเครื่องเก่าๆนะ ซึ่งหลายท่าน มีความสุขนะฮะพร้อมกับการชมเรือใหญ่ๆวันนี้กันแบบเต็มอิ่มเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมนะฮะทุกท่านเลยทีเดียวพี่เจไก่ตัวนี้ไลฟ์ ยังใช่ไหมฮะโอเคอ่ะเพลงตัวนี้หนึ่งนะครับ
ไม่ต้อง
โลกย่อนะฮะของโลกกว้างนั้นเหลือเพียงแค่อยู่ในฝ่ามือเท่านั้นเองความสำเร็จอย่างสูงสุดเลยทีเดียวใครไปตรงไหนไม่ถูกก็คือนะครับ GPS อย่างเดียวสมัยนี้นะฮะ
ยังไม่ถึง 1,000 ครับขอ 1,000 ด้วยฮะแชร์ต่อเนื่องครับ ยังไม่ถึง 1,000 นะฮะวันนี้เรือใหญ่บุกอยุธยาครับ เดี๋ยวเราจะได้ชมนะฮะเจ้าควิกนะครับ ศิษย์เจ้าแม่ทับทิมทองครับ นะมาในนามนะฮะ ป้ายนะฮะไซเวิร์ดครับ
ตอนนี้นะครับความเร็ว มันต้องอย่างนี้สินะฮะวันนี้โอเค ว่ากันมา เอาไม้ช่วยหน่อยแล้วนะฮะใช่ไหม ไม่ใช่นะฮะ ทุกอย่าง นะฮะอาจจะล่าช้านิดหนึ่งนะครับแต่ท่านผู้ชม อันนี้ออกตัวแทน สำหรับนักแข่งที่เป็นการ เพราะว่าเรือใหญ่เนี่ยบางทีใช้เราสองชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะล่าช้านิดหนึ่ง
มาครับมาครับ
นะฮะ แต่ก็พยายามที่จะให้ท่านนะครับได้
พี่นัทครับโอ้ต้องบอกว่า วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่สวยงามมากๆนะสำหรับสนามวัดโพธิ์ประสิทธิ์ครับ ขอ 1,000 ด้วยนะฮะยังไม่ถึง 1,000 ครับขอขึ้น 1,000 ด้วยครับ800ท่านปล่อย800แชร์ครับ
เขาปิดเสียงเลยนะเขาปิดเสียงเลย
รุ่นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ไม่ค่อยเห็น
เทียบท่าเลยเทียบท่าเลยไอ้หนู
ขอ 1,000 ครับขอ 1,000 หน่อยยังไม่ถึง 1,000 ครับ นี่ช่างนกจัดให้ครับสี่เซียนนะฮะตอนไหนครับสี่เซียนวันที่ 2ครับ FC เบิร์ด BBC ด้วยครับ
เจ้าหน้าที่ช่วยด้วยเจ้าหน้าที่ช่วยหน่อย
เรือพอสมควรครับพอมีให้ดูครับพอมีให้ดูครับ
ช่วยจับเรือให้หน่อย นั่นแหละค่อยๆหันกลับ
นี่ครับมาสบตากันหน่อยสบตากันหน่อยเหมือนนักมวยอ่ะเวลาลงสนามนะก็ต้องสบตากันแบบนี้ครับสบตากันแบบนี้ฮะ
เจ้าหน้าที่ช่วยกัน นะฮะ
ครับพี่ควิกนะ ใครที่ FC เขาครับ ฉายาเขาเนี่ยฮะ
น้ำตัวนี้ เหมือนจะไหลกลับนะฮะไหลขึ้น นี่นะฮะ ต้อง นะฮะขึ้นบนโป๊ะเลยไอ้หนู
เขามีแต่กันเชียงพี่
นั่นแหละ
เดี๋ยวกันเชียงกลับแล้วครับ
เพื่อความรวดเร็วยึดช่วยดึงหน่อย นั่นแหละนะฮะท่านผู้ชม
ทั้งคู่นะครับคุณผู้ชมนะต้องบอกว่าเรือแบบนี้ดูใจเย็นๆครับ
มาดูกันนะครับว่า
แต่เวลาออกทีหนึ่งผมว่ามันคุ้มมากคุ้มมากๆ
ระหว่างเสียท็อปนะฮะค้าหอยสองนะครับอยู่แดง ป้ายไซเวิร์ดนะฮะ มาอยู่ที่น้ำเงินศิษย์เจ้าแม่ทับทิมทองหนึ่งนะฮะ หลังจากที่ นะฮะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจบลงเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ด้วยใจเต็มร้อยนะฮะ เสียท็อปก็บอกว่าเอานะ
โอ้ 1,000แล้วครับขอบคุณมากๆครับ
ฉันก็เคยเจ็บมาเหมือนกัน
นี่นะครับ FC นะฮะต้องแบบนี้ครับขอบคุณมากๆฮะนี่คือกำลังใจให้กับเพจdjkaiไลฟ์สดนั่นเองนะครับ
นะว่าอย่างนั้น อ่ะ สับน้ำเป็นที่เรียบร้อย
นะสนับสนุนความบันเทิงนะฮะ
ไม่ตั้งนโมหน่อยเหรอลูกเอานโมหน่อยไหม
ใครที่รักความแรงนะฮะต้องติดตามนะเพจ djkaiไลฟ์สดครับ
ถ้าไม่ตั้งนโมก็จัดเลยนะครับ พร้อม
มาดูครับคู่นี้ฮะ
นักแข่ง เช็
เสียท็อปค้าหอยนะครับจะอยู่ฝั่งแดงครับ
คอารมณ์ 2 3 0 2 3 4 โอเค
เจอกับป้ายนะฮะไซเวิร์ก
พร้อมแล้ว
บายศิษย์เจ้าแม่ทับทิมทองครับ
ติดเครื่อง เราจะแข่งตอนนี้นะครับ พร้อมแล้วที่จะติดเครื่องระหว่างเสียท็อปอยู่แดง ป้ายไซเวิร์ดนะครับอยู่ที่
สติกเกอร์นะครับผมให้ฟรีนะฮะจะเป็น100แล้วครับหมดแล้วจะหมดแล้วนะครับ
น้ำเงิน พร้อม
ถ้าจะเอาก็มาที่นะฮะ
2
มาดูคู่นี้ครับ ผมบอกไม่ถูกนะว่าใครนำครับสูสีกันไปครับ โอ้โหเสมอกันกริบเลยครับเสมอกันไปฮะ โอ้โห ถึงขั้นดูกล้องนะครับถึงขั้นดูกล้องครับ โอ้แรงจริงครับ
เช่ อะไรหนึ่ง
แรงมากครับทั้งคู่เลยฮะ โอ้ออกไปสวยมากครับคุณผู้ชมครับ
เร็วจัดกล้องจับไม่ทัน
ล่องน้ำเงิน
น้ำเงินเข้าฮะป้ายไซเวิร์ก
นะฮะเข้าไป
ติดเจ้าแม่ทับทิมทองนะฮะเข้าไปครับ โอ้โหวันนี้ไม่ธรรมดาซะแล้วครับ
พอดี นะเครื่องเสียงมันดับนะฮะหายช่วงที่ปล่อยออกนะฮะ
เอาแล้วครับคุณผู้ชมครับ ศิษย์เจ้าแม่ทับทิมทองมาครับงานนี้ครับ
ต้องขอประทานอภัยนะครับ เป็นอันว่า นะฮะป้ายไซเวอร์นะครับนะฮะร่องน้ำเงินเข้าไป
โอ้น้ำเงินเข้าไปครับ
นะครับ ไปกันต่อเลยนะครับไปกันต่อนะฮะ
แก้วมาด้วยไหมครับงานนี้
จากป้ายไซเวอร์นะฮะ
FC ดีเจไก่ครับขอบคุณมากครับแชร์แล้วครับขอบคุณมากครับ
ก็คือป้ายไซเวิร์ดบ่ายศิษย์เจ้าแม่ทับทิมทอง
นะแล้วก็ FC ควิกเรือบินครับ
2นะครับมาอยู่ที่แดง นะฮะ
ขอเสื้อไม่มีแจกครับแต่ว่าถ้าแชร์ก็ลุ้นเราครับ
อีกหนึ่งคู่ ต้อง มะพร้าวส่งออกนะครับบ่ายช่องรุ่งหนึ่ง
มีนะฮะเสื้อดีเจไก่ไลฟ์สดนะครับแล้วก็เสื้อนะฮะอนุญาตฟังไก่นะฮะ
นะครับ มาอยู่ที่ น้ำเงินคู่สุดท้ายนะครับมาเลยนะครับ
มีมาแจกนะครับแต่ต้องนะฮะลุ้นแชร์ครับ นะเดี๋ยวผมกลับไปผมก็จะไปจับนะว่าใครจะได้นั่นเองนะครับ
เช็คทดสอบมาพอดี นะฮะ ผมไม่แน่ใจรถไฟตกหรือเปล่านะฮะพอดีเครื่องเสียงมัน drop หายไป ในช่วงปล่อยนะฮะ อ่ะไม่เป็นไรแก้ไขนิดนึง ระหว่างป้ายไซเวิร์ดนะฮะบ่ายศิษย์เจ้าแม่ทับทิมทอง 2นะครับ
วันนี้ศิษย์เจ้าแม่ทับทิมทองมาครับ
มาอยู่ที่แดง ต้องมะพร้าวส่งออกนะครับบ่ายสองรุ่งหนึ่ง
เดี๋ยวเจอนะกับพี่เจมส์ครับ ต้อมพึ่ง
นะครับมาอยู่ที่น้ำเงิน
มะพร้าวส่งออกนะบ่ายช่างรุ่งครับ
นะฮะ
จริงๆนะผมเห็นนะฮะสำหรับศิษย์เจ้าแม่ทับทิมทองนะตั้งแต่สนามที่แล้วครับ มีคนรู้สึกว่าโอ้โหไม่ธรรมดาครับเครื่องนี่ตื่นตาตื่นใจขึ้นเยอะเลยครับ นะพัฒนาต่อเนื่องครับ ต้องบอกว่าหยุดกันไม่ได้ครับหยุดนี่เพื่อนหายใจลดต้นคอครับ เวลาเพื่อนหายใจลดต้นคอนี่ผมบอกให้ขนลุกนะครับ
ไม่ต้องรีบนะครับว่องไวนิดนึง
เพราะฉะนั้นหนีต้องหนีให้สุดครับต้องหนีให้สุดครับ
ป้ายไซเวอร์นะครับบ่ายศิษย์เจ้าแม่ทับทิมทอง
ไปไซเวิร์กนะฮะไปศิษย์เจ้าแม่ทับทิมทองเข้าไปครับ
2นะฮะ มาอยู่ที่แดง ต้องมะพร้าวที่เขาส่งออกบ่าย
ครับ